เสียงเคาะประตูห้องน้ำ ออนหญิงสาววัย ยี่สิบ ปลายปลายๆเดินทางมาพักผ่อนที่โรงแรมเก่าแก่แห่งหนึ่งในต่างจังหวัด บรรยากาศของที่นี่ดูขลังเต็มไปด้วยเรื่องราวและความทรงจำจากอดีต ออนรู้สึกตื่นเต้นกับการมาเยือนครั้งนี้ เธอเดินสำรวจไปรอบๆโรงแรมจนกระทั่งมาถึงชั้น ห้า ที่นี่เงียบสงัดแทบจะไม่มีผู้คนออนเดินไปตามทางยาว จนกระทั่งเจอห้องพักของเธอ เมื่อเปิดประตูเข้าไปออนก็พบกับห้องพักที่ตกแต่งแบบโบราณ เตียงนอนไม้สักขนาดใหญ่ตู้เสื้อผ้าเก่าๆโต๊ะเครื่องแป้งที่มีกระจกบานใหญ่ ออนวางกระเป๋าเดินทางลงบนเตียง แล้วเดินไปที่ห้องน้ำประตูห้องน้ำทำจากไม้เก่าๆมีสีซีดจางออนเปิดประตูเข้าไปพบกับอ่างล้างหน้าโถส้วมและอ่างอาบน้ำที่ดูเก่าแก่และมีรอยร้าวตามขอบ ออนเปิดก๊อกน้ำล้างหน้าล้างตาแปรงฟันแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วเธอก็เตรียมตัวอาบน้ำออนเปิดน้ำร้อนปรับอุณหภูมิให้พอดีแล้วก็ก้าวเข้าไปในอ่างอาบน้ำแช่น้ำอุ่นๆผ่อนคลายความเมื่อยล้า ทันใดนั้นออนก็ได้ยินเสียงเคาะประตูห้องน้ำ
嘟嘟嘟。
เสียงเคาะดังก้องไปทั่วห้องน้ำออนตกใจรีบปิดก๊อกน้ำลุกขึ้นยืนฟังเสียงเคาะอีกครั้ง
嘟嘟嘟。
เสียงเคาะดังอีกครั้ง คราวนี้ดังกว่าเดิมออนใจเต้นรัวกลัวจนตัวสั่นเธอไม่รู้ว่าใครอยู่ข้างนอก
嘟嘟嘟。
เสียงเคาะดังเป็นครั้งที่สามออนกลั้นใจตะโกนออกไปว่า รอแป๊บนะกำลังอาบน้ำอยู่ค่ะ แต่เสียงเคาะก็ยังไม่หยุดออนกลัวจนแทบจะร้องไห้เธอไม่กล้าอาบน้ำต่อรีบคว้าผ้าขนหนูมาห่มตัวแล้วเดินออกจากอ่างอาบน้ำ ออนเปิดประตูห้องน้ำมองออกไปข้างนอกแต่ก็ไม่เห็นใครเธอเดินไปที่ประตูห้องพักเปิดออกไปดูแต่ก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นออนเริ่มสงสัยว่าเสียงเคาะประตูห้องน้ำเมื่อกี้มาจากไหน ออนตัดสินใจกลับไปที่อ่างอาบน้ำเปิดน้ำร้อนอีกครั้งแต่เธอก็ยังคงกลัวใจเต้นแรงไม่กล้าอาบน้ำต่อออนล้างตัวลวกๆแล้วรีบขึ้นจากอ่างอาบน้ำแต่งตัวแล้วรีบออกจากห้องพัก ออนเดินลงไปชั้นล่างไปหาพนักงานที่เคาน์เตอร์เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังพนักงานฟังด้วยความสนใจแล้วบอกกับออนว่า ห้องที่คุณพักเคยมีแขกมาเข้าพักแล้วเสียชีวิตในห้องน้ำเมื่อหลายปีก่อนบางคนก็เคยได้ยินเสียงเคาะประตูห้องน้ำเหมือนกันแต่ก็ไม่เคยเจอใครอยู่ข้างนอก ออนฟังแล้วรู้สึกขนลุกเธอไม่น่ามาพักที่ห้องนี้เลย หลังจากนั้นออนก็ไม่ได้อาบน้ำอีกเลยเธอนอนไม่หลับ กลัวผีได้ยินเสียงอะไรนิดหน่อยก็ตกใจ จนกระทั่งเช้าออนรีบเก็บกระเป๋าเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม ออนเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังเพื่อนๆต่างก็ตกใจ ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นจริง เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าบางทีสถานที่เก่าๆก็อาจจะมีเรื่องราวลี้ลับซ่อนอยู่ควรจะเคารพและระมัดระวังเผื่อว่าจะเจอสิ่งที่เราไม่คาดฝัน